เหมื่อสูงถึงผู้กำแทมและผู้ปันอินปันแห้งหน้าช่อง TAIVOICE Channel ของน้องมดตั้งเสียงอยู่ค่ะอ๋อเอาค่ะมันก็พบทบกันในวันที่ สิบแปด เดือนที่เก้าปีสองพันยี่สิบห้าเหมือนในก็ติมีตั้งหัวข้อข่าวหลายๆหัวข้อข่าวที่มาโต้แต่ใครในบรรลุรับนี้นะเขาตั้งหมดตั้งเสียงอยู่ค่ะอ๋อเอาค่ะเฮามาถอมด้วยข่าวอันตั้งสุดในค่ะเนาะอ๋อค่ะ ตาคึงจัดปังเลือกตั้งไล่ซึกมันยื้อซึกตั้งเฮาแห้งมาในเขาอ๋อค่ะ ไว้หลังซึกมันยึดเอาขึ้นในเวียงหนองเขียวอำหึงสัง ซึกตั้งตั้งซึกมันเป็นปังตึกกันมาเฮาแห้งและเกกลางเวียงหนองเขียวตั้งเวียงจอกเมหั่นต่อถึงยามเหลียวก็ซึกมันเจอแห้งซึกเครื่องกองหลงเครื่องตรนเจอในกูเซียนเส ตั้งสองฝ่ายสืบเป็นปังตึกกันไว้เฮาแห้งอยู่ในเมืองใต้ปอดห้อง ออค่ะซึกมันคัดเจอโทซึกเข้ากว่าตั้งเวียงจอกเมเจอป้าเครื่องกองหลงแลตรนกูเซียนเซียนปล่อยหมักเสือจอมวันเจอมีเหนือเส้นสายตั้งอันเตลัดผ่านกว่า หาวแห้งเฮ็ดให้เฮิรนเยกวนเมืองลูกกอยไหนนางยิง แสนอายุหมอกสามสิบปลายก็อยู่ไว้ในพื้นที่ จำเว้งจอกแม่ลัดในที่ไปได้ฮอกหนังไหน ออค่ะกวนวันเจอมีอยู่ในพื้นที่ที่หิมความเว้งจอกแม่นั่นปลายออก วานไว้หมดยาวในสีตะต่อถึงมือในวันที่สิบเจ็ดเก้าเดือนปีสองพันยี่สิบห้ายามกลางนั้นแน่ แต่ตึกแรงยินเสียงกองเสียงหมักปั้นอยู่อำถาด เหลียบเพิ่นเยงยาไฟไหม้ไว้กวนไฟ น้ำลำขึ้นลำขึ้นอำถาดว่าไหนคะอ๋ออ๋อค่ะ ข่าวผู้ใดฮอกเตรียมต่างมีไว้หนังไหนคะอ๋ออ๋อค่ะเฮามาสืบถอมด้วยแทงหัวข่าวที่สองนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะ ซึกขางโฮมตั้ง พี ดี เอฟ เข้าหลุมตึกเว้งวานวานมุกตีอันซึกใต้เหลียงกุ้มกำมาในอ๋ออ๋อค่ะปุ่นมาเมื่อว่าวันที่สิบเจ็ดเก้าเดือนปีสองพันยี่สิบห้าซึกขาง เค ไอ เอ โฮม พี ดี เอฟ เขาเข้าหลุมตึกเว้งวานมก มันออก มันออกเสียงปั้นหมอกตึงเติ้งเจเกียงตีอันตับซึกได้เหลียง เอส เอ็น เอ กุมกำไว้นั่นแหละเป็นปังตึกกันเฮาแห้งไว้ในยาว เอาค่ะก้นเปิ้นตีลาดกว่าที่สื่อข่าวใต้แหลงว่าภายซึกขางเขาลูกตีเซนตั้งหนองหลงอินต่อวานมกโทษซึกเข้ามาตั้งโฮงแรมอ่องก้าปะเต็งอันเป็นตั้งเขาเว้งเตจิมือวันที่สิบห้าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบห้าแลเป็นปังตึกกันตั้งซึกได้แหลง เอส เอ็น เอ เลยมีกว่าสามวันวันไหนคะอ๋ออ๋อค่ะ ภายซึกขังเอาเครื่องตรนตั้งหมากโลกปล่อยสายแลเตยญากุนเมืองเตอป้าตั้งเฮือนเย คนตั้งลุคนตั้งลูกไกวไว้กวนเวงกำนำอ่อนกันไปออกเวงมังเจออ่ำจางออกมาเสคำอยู่ไว้ในปังตึกก็มี อ๋อครับ ภายซึกได้เหลียงก็คัดเจอจอยเอาก้นเมืองออกยานตีลอดเพอยู่ก้นเตอมาเจ็บมีหลายก็อันว่านั่นเตะไปจางลายเซ็นไม้ในยาว ตับจุ้ม พี ที เอฟ เขานั้นทับอึดแปดเซนตั้งเนเกเว้งหนองหลงอินต่อและเว้งวานมกตั้งแต่เมื่อวันที่สิบห้าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบห้าเส แต่เป็นปังตึกมาเจอเขามีแผนการตาติซิมเอาเว้งวานมกในยาวออค่ะ เว้งวันมก ป้านมกเป็นเว้งเก่าเกเจ้าแต่เหลียงเมื่อกูปอกเข้าป้านในหาเสตอนอันเจ้าฟ้าเว้งเสืออุบเปิงพองงามก้นปื้นตีโหปากเก้าสิบเป็นพี่น้องแต้แหลง จือเสียงจือเว้งลือหลังจอมกองมู่หมักหินหลงลอยจ้างหลง มันออกเสียง สะลงตอง มือวานเมืองหลีคนในเมืองห่มตุ่มเขาอ่อนกันมาหลู่มาไว้ตีพระลอยจ้างหลงป้อขึ้นอึกอึกอยู่ยาวออค่ะข่าวโหในก็เลยเปิงเองมาตีได้ทีวีออนไลน์เตรียมต่างไว้มีหนังในค่ะออ ออค่ะเฮามาสืบถอมด้วยหกข่าวข่าวที่สามในค่ะเนาะออค่ะศึก ศึกมันเปิดกิกลามตีเว้งลอยขอกดทัดก้นปลายเพปอกขึ้นหุ่น ลวยลาย พี เอส เอ็ม เอส ว่าในเขาออค่ะ เนื้อเส้นตั้งหลงเว้งตนตีลอยขอ แหลนลิ้นใต้ย่างแหลงนั่นซึกมัน ตั้งกิกลานเจอเคิง ทัด กวนกว่ามา ลวยลาย พี เอส เอ็ม เอส กวนไปเพซึกเจอปอกขึ้นเฮินเยโกเฮอัมมีลองโหมลมออค่ะซึกมันปืนปืนเผายึดเอาไลขึ้นเมืองไปในเดือนจาลายปีสองพันยี่สิบห้า ว่ายนั่นโฮมกันตั้งปิตุจิตเสแถมแห้งซึก ตั้งกิกลานเหนือเส้นตั้งลงต้นตีลอยขอ กดทัดก้นกว่ามาหาวแห้ง กิกลานตั้งมดมีหมอกซาวตีมังตีเอา ลาย พี เอฟ เอ็ม เอส กดทัดก้นกว่ามา ออค่ะก้นปืนตีอันไปเพศซึกเสปอกขึ้นนั่นลาดผู้ใดฮอกว่ากิกลานอันเอา กดทัด แต่มีสีกิกมังกิกเขาเตถามเตอถามหรือย้อนย้อนเงิน ป้อเป็นก้นออกตั้งขี่รถกาต่างก้นกว่ามาเตะอำป้อแจด ป้อเอากาเฮิรนรถเครื่องกว่ามาเจอในหลีพัก ป้อจือเจ้าเก่าอำป้าเนแทบเลิกจางยายับว่าไหน ออกคาเหลือนั่นซึกมันเจ้าก้นปืนตีเจอปลายเพซึก เฮอปอกมืออยู่ขึ้นเฮิรนเผอเฮิรนมันยามเหลียวซึกมันกดทัดหาวแฮงก้นปลายเพเจอเตปอกมืออยู่ขึ้นเฮิรนนั่นและย้อนไว้ฮับห้องตี ก้างเกเนอปอก เย้าจางกว่ามาไลในยาว ออกค่ะนางยิง ปอก ปอกขึ้นเฮิงเว้งลอยขอลาดผู้ใดฮอกว่าเมื่อเฮาไปมาแต่กิกลาดอำป้อมีน้ำกำในเต้นนำว่าน้ำป้อตีปอกมือในตีไลกว่าย้อนไว้ฮับห้องตีก้างเกตีอยู่ยาวสองมือ อ่อนกันปอกมือกันขึ้นกำนำในยาวอยู่ตีเลยก็หากินเลี้ยงต้องหยาบนาป้ออ่ำมีเฮือนที่อยู่ก็เตมืออยู่จอมแก้วหมุนเจ้าวันไหน ออค่ะยามเหลือก้นวาน ปอก ปางกลาง ปอกชีเกหยอดตั้นเช ต่ออุ ขู่เจอไปเพศซึกไว้เสื้อนั่นก็ซึกมันเจอปอกอยู่คืนเฮือนเยอ่อนกันปอกมือเย้าครึ่งปานน้ำ ย้อนอ่ำมีตีอยู่แลก้นปลายเพมังเจออ่อนกันปลาย อ่อนกันปันเซนจื้อกว่าอยู่ที่ก้องหมุนเจ้า เสียงตะลงนายยาวปังตึกแผ่นยันซึกหนึ่งหนึ่งซึกย่างแหลง เค เอ็น บี เค เอ็น ดี เอฟ พี ดี เอฟ ปึดยื้อซึกมันตีเว้งลอยขอในหางปีสองพันยี่สิบสี่นั่นกวนเมืองเนเว้งป้าเจียมตั้งวันและอ่อนกันไปเพศซึกกว่าอยู่เศร้าไว้หิมหอมเว้งลอยคอและเนเจเว้งปางร้องสีแสงยองหวยเนอซึ่งได้ปอจานหลายๆเว้งในยาวออค่ะเขาในก็เลยปึงอิงมาตีจุ้มข่าวบ่ได้ฮอกเต็มต่างไม่ไว้มีหนังไหนค่ะออออค่ะเฮามาสืบแทงหัวข้อข่าวเมืองกัมพูชาเปิดวางเฮือมินใหม่อันมีเส้นตั้งเฮือมิเฮือมินแล่นสามเส้นมาในก็ออค่ะในวันที่เก้าเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบห้าเมืองกัมพูชากัมพูชาเปิดวางเฮือมินใหม่อันแล่นกูเมืองเมืองสร้างไว้กึกเงินอเมริกันกึ่งเงินอเมริกันสองล้านดอลลาร์วันไหนวางเฮือมินเหมือในมีชื่อว่าตะโครมีไว้ภายนอกเว้งหลงพนองปิ่นยานไกเว้งหมอกสิบสองลักตั้งกวางตั้งกวางวางตั้งกวางวางวางเฮือมินเหมือในมีอยู่หมอกหกเหงสี่ปักเอเคอมีเส้นตั้งแลนเฮือมินสามเส้นใหญ่เหลือเสวางเฮือมินเก่าอันมีเส้นตั้งแลนเฮือมินเส้นเหลวอันมีอายุหึงนานมาหิมจำข้าวตั้งเจ็ดสิบปีนั่นว่าไหนวางเฮือมินเก่ากัมพูชาในเมื่อปีสองพันยี่สิบสี่นั่นฮับไลก้นออกเข้าตั้งหมอก สี่จุดเจ็ดห้า ล้านจำห้าล้านก็ก้อยวางเฮือมินเหมือในซ้ำย่ำเหลวฮับไลก้นออกเข้าตั้งสิบสามล้านก็พอถึงปีสองพันห้าสิบมาถึงติเตอร์ขวากว่าเฮฮับไลแขกออกเข้าตั้งถึงห้าสิบล้านก็ว่าไหนวางเฮือมินเหมือในหลงปองจึงกัมพูชาตั้งคอมมานีกัมพูชาเจอมีไว้ตีนอกเมืองห่มกันเสลงตื้นล้างไว้อยู่ตีคอมมานีฝ่ายก่อสร้างเมืองเขฮับปุนพรก่อสร้างปันไว้ในยาวออค่ะเฮามาถอมด้วยหัวข้อข่าวภูมิจันเนอตับซึกเมืองอินเดียหนึ่งปากก็ปลายมาฮอดนี่ปิดตอวันในข่าวออค่ะเมื่อวันที่สิบหกเดือนที่เก้าปีสองพันยี่สิบห้าภูมิจันเนอตับซึกเมืองอินเดียห้องการภายตับน้ำตับลมตับกลางหาวตับไปลิ้นตาปากปลายเศร้าก็ฮอดแผวตีเว้งลงในปีต่อเมืองมานทุ่งเป้งว่าในค่ะอออค่ะแกมผู้ก้นตึงซึกเงาเงาจึงซึกมันตีนีปีต่อจอมซึกในอ่องโจประหับตอนเจ้าซึกหลงสรีขั้นเกตีอ่อนนำเอาจุ้มโตแตนภูมิจันนตับซึกเมืองอินเดียมาฮอดเมืองมานเปิดตาแอลเยี่ยมเอาเยี่ยมเล็บเฮียนในเมืองมานทุ่งเป้งเสตีอยู่ในเมืองมานถึงเข้าตั้งสี่วันต่อถึงวันที่สิบเก้าเดือนที่เก้าปีสองพันยี่สิบห้าในยาว เปิดตาเป็นการรักษามืดกือจึงเมืองตั้งสองฝ่ายนั้นฝ่ายเมืองมันก็ส่งตัวแทนภูมิจันแลก้นซึกณตับซึกมันออกเข้าตั้งกว่าเลเพียนในเมืองอินเดียตาปากปลายเศร้าก็เหมือนกันก็อ่อนน้ำจุ้มตัวแทนตับซึกเมืองมันฝ่ายห้องการตับน้ำตับลมตับกลางหาวตับไปดินกว่านั้นเป็นจอมซึกสานีอ่องในยาวไล่คู่ว่าจุ้มตัวแทนภูมิจันทร์ตับซึกตั้งสองเมืองเตเอลเยี่ยมเลเพียนในซึ่งเมืองเมืองอินเดียและเมืองมันตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่สิบเก้าเหมือนกันตั้งสองฝ่ายในยาวออค่ะเฮามาสืบถอมแตงหัวข้อข่าวก้นหนุ่มใต้สีกอกญาติ้งยับเกี่ยวลองก้นหนุ่มสามเกาะญามิดพันว่าในเขาออค่ะปนมาว่าวันที่สิบเจ็ดเดือนที่เก้าปีสองพันยี่สิบห้าที่เวียงเกียงใหม่เมืองไทยนั่นเมื่อคำว่ายามเตียงขึ้นใจเหยียบเข้าวันที่สิบเจ็ดมีก้นหนุ่มสามเกาะญาก้นหนุ่มแทงจุ่มหนึ่งมีก้นหมอกสาวสามสิบเอาผ้าเอามิดลำฟันแหล่ไล่มาเจ็บเสเข้าห้องยาเกี่ยวในรองนั่นเสก้นหนุ่มใต้สีก็กอญาเจ้าหน้าที่เขาติ้งเงียบไว้ในยาวอ๋อครับเจ้าหน้าที่ปริหารลาดว่าเมื่อเนอเจ้าในมีก้นตึงลาดมาว่าก้นหนุ่มสามก็ญาก้นหนุ่มแทงจุ่มหนึ่งขี่รถเครื่องเสลำฟันตีนาล้านจากซักโคเนอเซนตั้งสันกะแป้งสายเก่าเว้งเก้งใหม่ก้นหนุ่มอันญาฟันนั่นอายุมีเนเกสิบสี่ถึงสิบเจ็ดปีหนุ่มยิ่งก้อหนึ่งเอามือปุดกว่าหนุ่มใจสองก้อก้อหนึ่งนิ้วจี้ขาดก้อหนึ่งญาฟันตีไปหลังแหลกคืนห้องยาไว้ในยาวออคาเจ้าหน้าที่เขาจังล่ำจอมก้นให้จังซ้ำกว่าหันก้นหนุ่มจมหนึ่งขี่รถเครื่องเหนือเส้นตั้งวงเว้นหอบสามหน้าปั๊มน้ำมันปตทและลำติงยับกันตั้งคืนก้นหนุ่มหมางก็แหวนตกกว่าเนื้อน้ำก้วยกาเลื่อนสุดเจ้าหน้าที่เขากว่าติ้งยับแลเนอเจเวงสารพีตาสีก็ว่าเป็นก้นหนุ่มไทยใหญ่ไต้อีกป้าตั้งรถเครื่องสองลำแลผ้าตั้งมีดสามมาว่าในอ้ออ๋อครับเจอเขาสีก็เต้นลัดว่าเขาอำไลเป็นก้นเฮ็ดหังก้นหนุ่มสามก้อนนั่นฝ่ายก้นหนุ่มหญ้าฟันสามก้อซ้ำลัดว่าคำว่าในเขากว่าเลป้อยตีวัดอันมีเนอปอกทาวังตานเวงสารพีเสมือปอกมาขึ้นนั่นจากหญ้าก้นให้เจอนั่นปานพิษเสลำเอามีดฟันเมื่ออ่อนตั้งในอำยามพิษกันอำยามหู้จักกันในยาวเอาครับเจ้าหน้าที่เขาเอาก้นหนุ่มใต้สีก็ขังตัวไว้ที่ห้องปลิก หานเมปิ้งเสตึกกดทับตองถามแทงลองจุ้มเขา เล ตาตีแลคู่เปิงเป็นอันเต้มันไหนยาวเกี่ยวเลยลองในเสตั้งฝ่ายเจ้าหน้าที่เขา แต่ตึกเจอคอความว่าทางเถิมไหนก้วยก้วยกาเน สื่อตรงวงก้นเตะอ่อนกันป้อง ลาเสเสซ้อมจุ่มก้นหนุ่มใต้ชื่อนั่นนอยู่ยาว ออค่ะข่าวโหในก็ใต้ทีวีออนไลน์เตรียมต่างไว้มีหนังในค่ะออออค่ะยินโจมผู้ทำยินในผู้ปันเอ็นปันแห้งในช่องใต้ไฟชแนลขอตั้งโมตั้งเสียงย้อนสู้ให้อยู่ลีกินหวานกาแดงแคมสากันกูโก้ก้นเสกัมค่ะมาสูงค่ะ